อาการ Panic Attack สมองตกใจอย่างรุนแรงจนควบคุม ตัวไม่ได้ ทำให้เห็นภาพหลอน การขาดออกซิเจน ก็ทำให้สมองผิดพลาด กลายเป็นเห็นภาพหลอน ใช่หรือไม่ อาการ hallucination การได้เห็นได้ยินได้กลิ่นในสิ่งที่ไม่มีจริง รักษาได้ด้วยยา ยาเม็ดไม่ต้อง พึ่งหมอผีไม่ต้องพึ่งน้ำมนต์พระอาการลมชัก เอส แอล อี การหลอน จากโรคจิตเภท ใช่ไหม ผีไม่ผี คุณอยากรู้ไหม สิ่งที่คุณเห็นสิ่งที่คุณได้ยิน มันจริงหรือว่ามันเกิดจากอาการหลอน การขาดออกซิเจนของคุณ สมองคุณทำงานผิดพลาดถึงเรื่องลี้ลับเรื่องผีมันเป็นสิ่งที่มนุษย์เราสนใจอยู่แล้วนะฮะเพราะว่ามนุษย์เราจะชอบ สนใจในสิ่งที่ เราไม่เข้าใจ เราเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยากรู้อยากเห็น นะครับ อยากพิสูจน์ มันก็เลยเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาโดยตลอด นักวิทยาศาสตร์ก็เสียงแตกมีสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งเชื่อ อีกกลุ่มหนึ่งก็ไม่เชื่อ คนธรรมดาก็เหมือนกัน กลุ่มหนึ่งก็เชื่อ กลุ่มหนึ่งก็ไม่เชื่อ ขณะที่เชื่อก็ยังมีเชื่อแบบงมงาย กับเชื่อ โดยต้องการข้อพิสูจน์ เชื่อแบบว่าต้องพิสูจน์ ผม เห็นเยอะมากรายการ เกี่ยวกับพวกภูตผีปีศาจ มีการเตรียมมีการโกหก ขนาดเฉลยแล้ว มีคนทำคลิปมีคนอะไรเอามาเฉลย คนก็ยังปักใจเชื่อเหมือนเดิม คนที่เขาบอกว่าเขาเห็นผีแต่ตัวเขาไม่เห็นเลยไม่เคยเห็น แล้วก็มามั่ว พูดไปเรื่อย ทำตัวมั่วซั่วซั่วไปเรื่อย พูดไปว่าเห็น คนนู้นเห็นคนนี้เห็นคนนั้น รู้จักคนนั้นรู้จักคนนี้ นะครับเพราะว่าคนที่ตายแล้วเขาไม่สามารถบอกได้ ไอ้พวกเนี้ยมันก็เลยเป็นปิงเป็นเห็บเป็นหมัด หลอกลวง ขายของอะไรเงี้ย ยังขายไปชาวบ้านก็ยังเชื่อ ของจริงมันก็มีนะ มีจริงด้วย ไม่น่าเชื่อ มีแล้วก็ ช่วยเหลือคนไม่เก็บเงิน แล้วเขาก็ทำอยู่ มันก็มีพระเกจิต่างๆดีๆ ก็มีฮะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะฮะ คุยกันแบบสบายๆ ผมก็จะเล่าประสบการณ์แบบคอมโบ เซ็ต เอาชุดเล็กแล้วกัน สิ่งที่ผมเจอนะฮะ อย่างนี้เขาเรียกว่าผีหรือไม่ผีฮะ ครั้งหนึ่ง เมื่อสมัยผมเรียนอยู่มัธยมชั้นกลาง กลาง สองนะครับ กลางสองนี่ก็คือ ที่นาฏศิลป์กลางสองนี่ก็คือเปรียบเหมือนปวชปีสอง ปวชปีสองนะครับ เป็นมัธยมก็เป็นมัธยมชั้นปีที่ห้า มีกิจกรรมนะครับ ทาง โรงเรียนนาฏศิลป์ที่ผมเรียนคือนาฏศิลป์อ่างทอง นะครับ ก็จะมีกิจกรรมพวก แสดงนาฏกรรมนาฏศิลป์นะฮะ คือเราจะมีงาน วัน อีกวันหนึ่งเนี่ย เราก็จะมานอนรวมที่โรงเรียนเนี่ย เพราะว่ามันต้องซ้อมนะครับ ต้องซ้อม เพราะว่าผมเนี่ย ตอนเรียนเนี่ย เล่นเป็นโขน ด้วยขณะที่เรารูปร่าง สูงใหญ่เราก็จะเป็นตัวยักษ์ นะครับ เป็นยักษ์เราก็ซ้อม ซ้อมเสร็จเราก็ นอนที่โรงเรียนเลย ทีเนี้ย แล้วมันก็ดึกละประมาณสักห้าทุ่มกว่าเที่ยงคืน เราก็นอนของผมเนี่ยจะนอนกับเพื่อน อยู่ สามสี่คนสี่คน มันหลายปีมาแล้วสามสิบกว่าปีแล้ว ก็จะมีเพื่อนสนิท นะครับ ก็เป็นเด็กอยุธยา ที่เรียนนะฮะนาฏศิลป์อ่างทอง ก็ นอนกันในห้องสามสี่คน ก็ ขณะที่กำลังจะนอน ก็จะมีลุงยามเดินมาเรียก หน้าหน้าห้องนะฮะ เห็นกันเลยฮะสามเมตร ลุงยามก็เดินมาบอกว่า เฮ้ย ไอ้ตูผมว่าครับลุง ดูให้ดีด้วยนะ ฟืนไฟอะไรเงี้ย ปิดโปงปิดไฟนอนดูให้ดีด้วย ดูของก่อนนอน เพราะว่า ตอนนั้นเราเริ่มโตแล้ว ม.มห้า ก็ผู้ชาย สมัยนั้นก็เกเรหน่อยก็จะสูบบุหรี่กันแหละ เราลุงก็เตือนด้วยเรื่องฟืนไฟ เรื่องการสูบบุหรี่กลัวไฟมันจะไหม้ ที่นอนนะฮะ เพราะที่โรงเรียนมานอนนี่ก็จะมีฟูกมีอะไรให้ เราก็ครับลุง ลุงอะไรก็ถามกินข้าวย่างลุงบอกโอ้กินแล้วตามสบายตามสบาย เดี๋ยวลุงไปเดิน ดูห้องอื่นก่อน ดับฟงดับไฟให้ดีด้วยลุงก็บอกแบบนี้ เราก็นอนไปตอนเช้าพอ หน้าเสาธง นะฮะ หน้าเสาธงเคารพ ธงชาติกันผอ.ก็บอกว่า เอ่อ นักเรียนทุกคนและครูบาอาจารย์ของโรงเรียนนะครับ ขอ แจ้งข่าวร้ายนะครับ และแสดงความเสียใจกับคุณลุงยามด้วยคุณลุงยาม เสียชีวิตเนื่องจากว่า รถสิบล้อ นะครับ ชนนะครับ แกขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน ถูกถูกชนตาย เมื่อวาน ตอนช่วงบ่าย แล้วห้าทุ่มนั้นนะใคร คือฮากันทั้งโรงเรียนฮะอันนี้มันเป็นเรื่องจริงนะฮะ เด็กนาฏศิลป์อ่างทองปีที่ผมเรียนน่ะปีนั้นมันปีอะไรอะ สามศูนย์สามหนึ่งเนี่ยต้องไปดูเรื่องมานานแล้ว คือกันทั้งโรงเรียนฮะนี่คือเรื่องจริงครู และนักเรียนตกใจ ส่วนคนที่ตกใจมากกว่าก็คือพวกที่นอนที่โรงเรียนรอกิจกรรมครับเพราะว่ามันไม่ใช่ แค่ผมนะ มีเพื่อนอีกหลายสิบคนนะครับ เห็นคุณลุง มาเดินดู มาทักทายมาดูแลเหมือนเดิม ผี หรือไม่ใช่ผี มีอีกเหตุการณ์หนึ่ง นี่ก็ยิ่งระยะใกล้ ตอนนั้นเรียนอยู่ปวช คือผมออกจากนาฏศิลป์อ่างทอง เพราะว่าเบื่อเราอยู่กับมีแต่ผู้หญิงนะครับ เราเราเราอยากเรียนวาดรูปเลยก็มาเรียน ต่อย้ายออกมาเลยลาออก นะครับออกตอนกลางสามเลยมหกเลย เกเรมากตอนนั้น ก็อยากเรียนวาดรูปก็มาเรียนที่ไทยวิจิตรศิลป์นะครับที่กรุงเทพ ก็นั่งทำรายงานนั่งทำงานกับเพื่อน นะครับอยู่วัดไผ่เหลือง หมู่บ้านวัดไผ่ไผ่เหลืองจังหวัดนนท์นะฮะ บ้านเพื่อนสนิทกัน นี่ไม่เจอกันมาหลายปีแล้วชื่อกูวัชระ น่ารักดีครับเป็นเพื่อนที่น่ารัก เป็นคนใต้ มาเรียนปวช ตอนอายุจะสามสิบอ่ะเขาอ่ะ ผมก็ไป ไปกินไปนอนไปเที่ยวบ้านเขา เราก็นั่งกิน จะว่าเป็นเพราะว่าแอลกอฮอล์ก็ไม่ได้นะ เพราะว่าเพิ่งตั้งวงกินกันไม่ไม่กี่นาทีเองนั่งอยู่ติดกับขอบรั้วบ้านนะครับก็มีไม้หินอยู่ยกเข้ามาในบ้าน ห่างจากขอบรั้วประมาณแค่หนึ่งเมตรนะครับเป็นรั้วเตี้ยๆระดับอก อ่าหมู่บ้านสมัยก่อนมันก็จะติรั้วมันก็จะเตี้ยๆใช่ไหมฮะ คือเวลาเดินเนี่ยมัน เห็นเลยเห็นหัวคนขึ้นมาเยอะเลยประมาณสัก ครึ่งอกประมาณอย่างเงี้ยฮะแต่นี้เราก็นั่งกินกันอยู่ ขณะที่นั่งกินนั่งกิน สุรานะฮะกันอยู่นั้น ในหมู่บ้านครับวัยรุ่นในหมู่บ้านด้วยกันก็เดินมาเราก็ตะโกนทักว่าเฮ้ย นั่งก่อนดิมานั่งกินเนี่ยเราก็จะทักทายเรียกให้เขามานั่งเพราะปกติเขาก็จะเข้ามานั่งกิน อันนี้จำชื่อไม่ได้นะเพราะว่ามันนานมากแล้ว สามสิบกว่าปีแล้ว เรื่องสมัยปวชอายุสิบกว่าตอนนี้ผม สี่สิบกว่าแล้ว ก็เลยบอกเขาบอกว่า เฮ้ยเข้ามาสิเข้ามานั่งกินกันเขาก็ พูดแปลกๆเขาก็ปกติเขาจะไม่ปฏิเสธอันนี้เขาบอกว่า ไม่ได้เดี๋ยวผมไปก่อนนะพอดีผมรีบผมไปธุระ แล้วก็บอกเอ้ยสักแก้วสักแก้วตามนิสัยอะนะวัยรุ่นเราก็จะชวนเขากินให้ได้ก็ ให้ให้เขานั่งนั่งดื่มด้วยเขาก็ไม่เอาเขาก็บอกเขารีบ แล้วก็เออเออเออเขาบอกเขาจะต้องรีบเข้าบ้านก่อนเขาไปทำธุระ เราก็บอกเออโอเคโอเคถ้าเสร็จธุระแล้วก็มานะเราก็บอกเขาแบบเนี้ย เขาบอกว่าเออถ้าเขาไปทำธุระเสร็จก็เราก็ยังตั้งวงกันอยู่ตรงนี้แหละให้เขามา สักพักหนึ่ง อ่าตอนที่เขามาครับประมาณทุ่มกว่าๆพอสามทุ่มแม่เขาเดินมาแม่เขาเดินผ่านหมู่บ้านผ่านบ้านเราอะครับเพราะว่าบ้านเพื่อนของผมเนี่ยไอ้กูเนี่ยมันจะอยู่ต้นซอยเขาอยู่ท้ายซอย เดินผ่านปุ๊บ เราก็ เห็นแม่เขาร้องไห้แล้วสวัสดีครับแม่เอาแม่เขาร้องไห้ใหญ่เลยเราก็ตกใจกันถามคุณแม่เป็นไรเหรออย่างนั้นอย่างนี้ เราก็ถาม เขาก็บอกเขาก็ร้องไห้ใหญ่แล้วเขาก็บอกว่า สิ่งที่เราได้ยินเนี่ยมันไม่อยากจะเชื่อเลยเต็มหูเลยเขาบอกว่า เอ่ยชื่อลูกเขาอะฮะว่ามันตายแล้วเราก็เฮ้ยแม่ เมื่อไรเมื่อไร เมื่อกี้ เมื่อกี้ยังเจออยู่เลย กี้เพิ่งมาหัวค่ำเขาบอกว่า เจอได้ยังไง ลูกเขาตายตั้งแต่ตอนกลางวันแล้ว รถคว่ำ ว่าฮะ แล้วเมื่อกี้มันคืออะไรอ่ะ ผีไม่ผีฮะ แล้วแม่เขาบอกเดี๋ยวเขาจะรีบไปก่อน ต้องเตรียมไปเอาเสื้อผ้าเตรียมอะไร เขาบอกว่าตอนเนี้ย เดี๋ยวเขาเขาต้องไปเตรียมเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรก่อน เราก็เฮ้ย ไม่ใช่แล้วแล้วเมื่อกี้อะไรอ่ะ พอพ้นพอแม่เขาเดินพ้นบ้านปุ๊บทุกคนก็ยกของเก็บของเข้าบ้านเลย ไอ้กูรีบเก็บของเข้ามา ย้ายวงเข้ามานั่งกันข้างใน ผีไม่ผีฮะ อันนี้มัน มัน เจอที่แบบว่าเจอในขณะที่แบบว่า หลายคนนะฮะไม่ใช่คนคนเดียว ถ้าเราเจอคนเดียวอะ ใช่ไหม เราอาจจะประสาทหลอนอาจจะจิตหลอนออกซิเจนขาด เกิดจากการเมาสุราเกิดจากการนอนน้อยออกซิเจนไม่พอเลี้ยงสมองหรือเปล่าแต่นี้มันคนเยอะไง คนเยอะ หลายคนมากมารวมกัน เนี่ยมันเป็น เหตุการณ์ที่เราก็ยังสงสัยอยู่ แต่ถึงเวลาเนี่ย คนสนิท คนที่เกี่ยวข้องกับเราอะ เสียเนี่ยคุณยายผมเสีย ผมไม่กลัวนะ ทำพิธีทำอะไรที่ความเชื่อของคนให้ไปนอนตรงนู้นกลับวงกับหัวเพื่อจะให้เห็นยายมา ยายไม่เคยมาเลย ตอนตอนท่านเสียไปอะ แต่วันเผาอะ ลูกชายกับลูกสาวผมอะยังเล็กอยู่ สองขวบป่ากับสามขวบประมาณนั้น เขาเห็นทั้งคู่คือตอนนั้นน่ะ คือตอนนั้นน่ะ ยาย วันเผาอะครับ สองคนก็ด้วยความเล็กอะเขาก็วิ่งเป็นจรวดเลยวิ่งรอบวัดเลย คนอื่นเขาเสียใจกันอยู่แต่เด็กอะนะคนเราก็ต้องเกิดแก่เจ็บตายใช่ไหมฮะ ต้องมีเกิดมีแก่แล้วเจ็บตายเด็กเล็กก็ต้องเติบโตมาแทน ผู้ใหญ่ใช่ไหมฮะ ผู้ใหญ่ก็ถึงเวลาก็ต้องจากไป ผมก็ดุเขานะสองคนแต่ ย่าเขาก็บอกว่า คุณแม่ก็บอกว่าปล่อยไปเถอะเด็กไม่รู้เรื่องหรอกเขาปล่อยให้เด็กวิ่งไป เราจะไปตีก็ไม่ได้เขาก็วิ่งทั่ววัด ทั่วงานเลยสนุกกันคนอื่นก็เศร้าโศกเสียใจกัน สองคนก็วิ่งขึ้นไปตรงเมรุนะฮะ แล้วก็ไปยืนยิ้ม ยืนยิ้มกับใครไม่รู้ ยิ้มเสร็จแล้วเขาก็ bye bye โบกมือ bye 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 แล้วก็หัวเราะกัน แล้วก็แล้วก็วิ่งเข้าไปหาไอ้ตรงที่ตั้งศพครับ คนหัวลุกกันทั้งทั้งงานนะครับ เราก็เลยไปถามเขาว่า อะไรลูก ยิ้มกับใครเล่นกับใคร bye bye กับใครเขาก็บอกว่า bye bye กับทวด bye bye กับทวดคนแก่คนแก่ อันเนี้ยเขาไม่รู้จักไงเขายังไม่รู้จักเขายังเรียกไม่ได้ว่าทวด เขาก็บอกว่าคุณยายคุณยายคุณยายในรูปยายของพ่อยายของพ่อ อืม แล้วเขาก็ ตอนเผา เขาก็ถามว่า ทำไมต้องเผายายแล้วก็บอกว่ายายไปสวรรค์ คนไปสวรรค์ต้องเอามาเผาด้วยเหรอ เห็นยายอยู่ในไฟแต่ยายยิ้มนะ อืมนี่ฮะ นี่แหละครับผีไม่ผี ฉะนั้น เรามีเรื่องสนุก มาเล่ามา วิเคราะห์กันนะครับ มีเรื่องตื่นเต้นลึกลับลี้ลับสิ่งที่คุณเจอ สิ่งที่คุณเห็น สิ่งที่คุณสัมผัส มาคุยมาแลกเปลี่ยนกันว่ามันคือ ผี ไม่ผีครับ สำหรับคลิปนี้ คลิปแรกนะครับมาแบบ คอมโบ ชุดเล็ก สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ